เอาละครับ สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้นายแทนจะชวนทุกคนมาทำเมนูง่ายๆครับ นั่นก็คือผัดมะเขือยาวใส่หมูสับครับ และอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูลูกทุ่งลูกทุ่ง นั่นก็คือผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองครับ เมนูนี้รสจะจัดจ้านหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูวิธีทำด้วยกันนะครับ กับข้าวบ้านๆรสชาติอิ่มอุ่นไปทำด้วยกันดีกว่า เอาละครับเมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยทำการผัดเลยครับผมเริ่มต้นที่น้ำมันหมูนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก็ลงพริกกระเทียมได้เลยครับ นี่ ผัดพริกกระเทียมของเราให้สุกหอมก่อนเลยนะจ๊ะ ระหว่างนี้ก็ลงได้เลยครับกับเต้าเจี้ยวนะครับ2 ช้อนโต๊ะ กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว พอพริกกระเทียมหอมแบบนี้นะครับ ลงได้เลยกับหมูสับนะครับ ตามด้วยน้ำล้างถ้วยนะครับถ้วยเต้าเจี้ยวนะครับ โอ้ยกลิ่น ผัดหมูของเราให้สุกเลยครับ พอเราผัดหมูของเราเริ่มสุกทีนี้ก็ปรุงรสครับกระชับรสชาติไปเลย1ช้อนเก๋ๆนะครับผงปรุงรสนะครับเติมน้ำนิดนึงครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสนะครับ1 2ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ประมาณ2ช้อนนะครับดอกความหวานนิดนึงนะครับผัดมะเขือยาวของเรานะครับโอเค ลักษณะนี้นะครับน้ำจะแห้งไปนะเติมน้ำได้ครับเพราะว่าเราจะผัดมะเขือยาวแบบไม่ฉ่าน้ำมันนะ คุณแม่จามแล้ว <laughs> เมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้ออาทุ่งมา ชนเก้ง รสชาติเป็นไง
พอดีแล้วครับ
เมื่อเราได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะครับทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับกับมะเขือยาวของเรานะครับ หั่นมะเขือยาวนะครับแช่น้ำเกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูไว้นะครับ ต้องไฟแรงนะครับตอนนี้ ปิดฝาจักหน่อยเอาล่ะมาดูสิครับว่ามะเขือเราสุกหรือยังครับแช่ง นี่ครับ กลิ่นหอมได้ดังใจจริงๆครับท่านผู้ชม เอาละมะเขือของเราสุกแล้วครับนี่ครับนิ่มแล้วครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ จบท้ายด้วยใบโหระพานะครับหอมๆไปเลย โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมผัดมะเขือยาวนะครับใส่หมูสับปะจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับกับผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับ กับข้าวบ้านๆรสชาติลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะฮะมะเขือจากต้นของเราเองนะครับนี่ฮะโอ้น่ากินมากเลยต่อกันด้วยเมนูที่2นะครับเริ่มต้นที่น้ำมันนะครับน้ำมันหมูนะจ๊ะ ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่โขลกไว้นะครับ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับผมจะเพิ่มนะครับพริกแกงเผ็ดไป1ช้อนนะครับ ผัดรวมกันได้เลยครับ ผัดพริกกับกระเทียมของเราให้สุกหอมเลยนะครับให้พริกแกงของเราสุกด้วยนะครับ ใส่น้ำล้างครกสักหน่อย เอาละพริกแกงของเราสุกหอมแบบนี้นะครับทีนี้ก็ลงได้เลยกับเครื่องในไก่นะครับเป็นเครื่องในไก่บ้านนะครับ แต่ทีนี้ก็เติมได้เลยกับน้ำล้างครกนะครับ ผัดเครื่องในไก่ของเราให้สุกเลยนะครับ เมื่อเราผัดเครื่องในไก่จนสุกแบบนี้นะครับก็ปรุงรสได้เลยครับกระชับรสชาติไปเลยครับ1ช้อนเก๋ๆนะครับอันนี้นะฮะผงปรุงรสนะครับตามด้วยความเค็มจากน้ำปลานะครับ1 2แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะครับสักหน่อยสักหน่อยไม่หน่อยละเนี่ย2ช้อนแล้ว ผัดให้เข้ากันครับเมนูลูกทุ่งแบบนี้ผมจะไม่ตัดน้ำตาลนะครับเมื่อปรุงรสแล้วนะครับก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อว่าจะเป็นจังได รสชาติลูกทุ่งได้ดั่งใจเมื่อได้รสชาติที่เราชอบแล้วนะครับทีนี้ก็ลงใบมะกรูดไปก่อนเลยและก็ตามด้วยหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้ดองที่ดองเองเนี่ยนะครับถ้ามันเปรี้ยวเกินเนี่ยก็ล้างน้ำสักหนึ่งรอบนะครับ ปิดฝาสักหน่อยนะครับให้หน่อไม้ของเราสุกนะครับ ปิดฝาไปสักพักแล้วเรามาดูกันครับผมแช่งนี่ คุณ น่ากินมากดูสิครับนี่แหละครับเมนูลูกทุ่งลูกทุ่งของเราจบท้ายด้วยใบกะเพราของเรานะครับนี่ดูสิครับท่านผู้ชม เอาละแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะครับไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ กับผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะครับเป็นเครื่องในไก่บ้านนะครับผมเมนูลูกทุ่งลูกทุ่งแสนประหยัดนะครับแต่แซ่บมากเสร็จแล้วครับนี่ครับ เช็ดซะหน่อยเสร็จแล้วครับไปกินข้าวกันดีกว่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูง่ายๆของเรานะครับผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับเรียบร้อย
เสร็จเหมือนกันนะครับกับผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะครับ
นี่เมนูโปรดของเราใช่ไหม
ครับเมนูแซ่บๆเลยครับ
และตอนนี้คือธีรพัฒน์เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน ทำเสร็จพอดี
ครับ
ลุยเลยครับก่อนอื่นนะ คุณแม่ก่อนแม่จ๋า
เอาแต่น้อย
ชิมหน่อย ชิมหน่อยนะจ๊ะ หาวุฒิชัยก่อน
ครับ
ต้องฝึกต้องฝึกต่อให้เป็นเด็กเราก็ต้องฝึกกินมะเขือยาว
คุณหนูกินข้าวเดียวกันนะจ๊ะ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
อยู่ นะมากินข้าวก็วุฒิชัยที่
ธีรพัฒน์
กินข้าวด้วยกันนะครับ
แอบตักก่อนใช่ไหม <laughs> หิวเหรอ
ครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
กินข้าวด้วยกันนะครับ
มาลุยกันเลยเนี่ยผมชอบอันนี้ของแม่จัง
ไหนกินเถอะ
แกงคั่วนะครับซี่โครงไก่ครับเป็นเมนูง่ายๆโปรดของพวกเราโอ้โหช่วงนี้สถานการณ์โควิดย่ำแย่ขึ้นทุกวันทุกวันนี้ ต้องอยู่ติดบ้านแล้วครับเก็บของในบ้านกินมะเขือยาวนี่ก็เป็นเด็กของป้าเยามา
ปลูกเองครับ
ส่วนนี้ก็คือเป็นน้ำพริกของแม่นะครับน้ำพริกดำ
พริกดำใส่ปลา
<laughs> ของแม่ใส่ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาสักทิม
ปลาทับทิมเนาะ
แกะเอาเนื้อใส่
ครับ
โขก
แต่ผมว่าขาดไม่ได้หรอกน้ำพริกของแม่นะครับรสชาติไม่เหมือนกันสักวัน
อันนี้ใส่กระติกด้วย
แต่อร่อยฮะอร่อยครับและที่สำคัญนี่ดองใหม่อีกแล้วนะครับผักเสี้ยนดองนะครับดองเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็แช่ตู้เย็นไว้กินกับน้ำพริกเนี่ย ได้ทุกอย่าง
แม่เห็นยังอยากกินเลยเนี่ย
<laughs>
เกี้ยนดอง
แต่ของแม่ไม่มีฟันแล้วเนาะ
แต่จนใจก็กินไม่ได้ ไม่มีฟันเคี้ยว
แหม่จะตาตักฮะ คุณจอร์ดอะรู้จักคุณจอร์ดปะไม่รู้สิเขาบอกว่าตั้งกับข้าวไว้ห่างไกลกับวุฒิชัยไง วุฒิชัยเอื้อมสุดมือเลยคุณจอร์ดผู้ห่วงใยวุฒิชัย เมนูง่ายๆครับ
ง่ายๆอย่างนี้แหละ
ครับ
เราไปตลาดบ่อยก็ไม่ดี
ใช่แม่
ไปเจอโควิดก็ลำบากอีก
อืม
แต่กรุงเทพมาขึ้น ริ้วริ้วน่ะติดกันทีไม่ใจวันวันไม่ใช่น้อย
ครับคุณแม่ผมมาดูข่าวทุกวันนะครับสถานการณ์โควิดแล้วช่วงนี้มันเป็นสายพันธุ์ของอินเดียบอกติดง่ายมาก
เนี่ยสายอินเดียน่ะ
ทำไมสายพันธุ์อินเดียมาเกิดที่บ้านเราเนาะ
เข้ามาในกรุงเทพที่เขาไปตรวจเจอนะ50%แล้ว50% ไม่รู้อะไรไม่รู้แม่ก็ไม่
โอ้โห ทุ่ง
เยอะมากครับน่ากลัวอย่างเงี้ยเนาะ
เข้าใจ
เนี่ยหลังจากเลิกเรียนมาเนี่ยก็ทำกับข้าวไว้รอเลยเห็นปะ
ครับ
เดี๋ยวจ่ายมาด้วยนะจานละ20 บาทแล้วตอนนี้ที่โรงเรียนเป็นไงบ้างสถานการณ์โควิดอ่ะคุณครูว่าไง
มีติดบ้างไหม
ครับ
ไม่มีครับ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ไม่มีปลอดภัย มาตรการป้องกันนี่ถือว่ายังเข้มงวดอยู่ใช่ปะ
ครับ
ยังดีนะบ้านเราไปเรียนโรงเรียนได้ที่แพร่เมื่อวานน้องอภิโทรมา
ครับ ยี่แต่นะ
โรงเรียนเขา ไม่เปิดเหลือโรงเรียนออนไลน์เรียนที่บ้านกันนะ
ครับ
ที่โรงเรียนไม่เปิดเลย
อืม
คนก็ไม่ให้ไปไหนผู้ใหญ่บ้านกำนันเคร่งครัด
อืม
ครับ
เลยละ
ลดความเสี่ยงครับ
ครับเป็นไงแซ่บปะ ตลอด <laughs> กินง่ายอย่างเงี้ยจนจะมีท่านผู้ชมขอไปเลี้ยงแล้วนะรู้ป่ะอันนี้คือผัดเครื่องในไก่นะครับใส่หน่อไม้ดอง
ครับเขา
ครับ
ผัดเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้
ไก่
เอา
ดอง
เลย
เห็นไหมครับท่านผู้ชมถ้าจะเอาไปเลี้ยงต้องหุงข้าวสองหม้อสามหม้อนะครับ
<laughs> อันนี้นะครับ ฝึกนะครับฝึกแต่น้อยนะครับ
เดี๋ยวบอกเจ้าของ อะไรนะอินทผลัม
ครับ
ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้
ขออภัยนะจ๊ะ นี่ครับอินทผลัมเนี่ยครับน้องไปส่งมาให้นะครับน้องไปเนี่ยทำ YouTube ด้วยทำ Facebook ด้วยนะครับครัวสวนทวีนะครับบ้านเขากำลังแบบออกดกเลยเขาเลยส่งมาให้แม่
แจกกินกันทั่วบ้านเขาไม่เคยกิน
อืม
คนบ้านนี้ไม่เคยกิน
อร่อย
เพราะมันมีต้นเดี๋ยวก็แจกกันกินบ้านละเล็กบ้านละน้อยไป
ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆนะหนูเอ้ย
ขอบคุณนะครับน้องไปและถ้าเกิดมีท่านผู้ชมสนใจนะครับเข้าไปดูได้เลยนะฮะที่เพจครัวสวนทวีนะครับของน้องไปนะครับสั่งซื้อก็ได้เขาส่งทั่วประเทศอันนี้ก็ขอบคุณน้องไปด้วยนะครับที่ส่งของมาให้แม่ผม น่ารักจัง
อย่างผัดเผ็ดที่อาทำนะครับ
ครับ
เครื่องในนี่เราซื้อแค่เครื่องในมาอย่างเดียวใช่ไหมหน่อไม้ดองเราก็ไปหามา
หน่อไม้ดองเราดองเอง
ใช่ครับ
หน่อไม้ดองเราไปหามาเฮ้ยงง <laughs> หน่อไม้จากโรงสีป้ามึง
เนี่ยเราไม่ต้องซื้อประหยัดเงินก็ไปอีกกินอยู่ต้องประหยัดอย่างนี้เนี่ย
ยุคนี้นะฮะอะไรประหยัดได้ก็ save ได้ก็ save เนาะแม่เนาะ
ต้องประหยัด
คือไม่ใช่ save ตังค์อย่างเดียวนะ save ความเสี่ยงของตัวเองด้วยนะสถานการณ์ของโควิดยังไม่หายดีเลยอะฟังข่าวอีกแล้วแม่จ๋าบางพลีโรงงานที่บางพลีเกิดเหตุ
โอ้โหควันน่ากลัว
โอ้มัน
ควันดำขึ้น โอ้โหน่ากลัว
แล้วหลายภาคส่วนช่วยกันดับไฟนะครับแต่ก็ยังปะทุขึ้นเนาะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะสงบลงแล้ว
สงสารคนที่
ครับ
ช่วยเขาจนตัวตายน่ะ
อืม
โหขอบคุณ ทำไงได้คิดถึงลูกก็คิดถึง
โทรศัพท์ไหมจ๊ะ
โทรคุยกันมั่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ครับพี่วีบเนาะเดี๋ยวโทรให้นะครับ แต่ยืนยันคำเดิมครับว่าผักเสี้ยนน่ะอร่อยจริงๆ <laughs> อ่ะดึงเข้าตัวเฉยเลย <laughs> เอาละครับผมกินง่ายอยู่ง่ายกับพวกเรานะครับเมนูง่ายๆแบบนี้อยากให้ทุกคนทำบ้างนะครับอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็ส่วนเมนูลูกทุ่งแบบนี้อ่ะทุ่งชัวร์ซิ
แนะนำให้ลองทำนะครับ
สำหรับแบบโอ้โหคนชอบแบบ
ครับสำหรับคนที่ชอบรสชาติแบบเผ็ดจัดจ้านนะครับ
อาหารรส นั่นแหละกับข้าวได้กับแก้มเด็ด
กับแกมเด็ดครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้ากับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับไว้เจอกันนะครับ
ส วัสดีจ้าหนูหนู ทุกคนทุกคน
ครับ
bye bye นะจ้าเดี๋ยวคราวหน้าเขาเจอกันใหม่จ้าให้เป็นกำลังใจนะลูกนะ
วุฒิชัย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามเด็กชายวุฒิชัยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
มาพูดคล่องใช่นะทุกวันนี้โอ้ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมธีรพัฒน์
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
เจอกับใครอ่ะ
เจอกับพวกเราครับ
<laughs> โอเคยอดเยี่ยมมาก
เจอกับผี